สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำงาน เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นง่ายๆอ่ะเด็กๆ ดูคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษข้างล่างนะคะ แล้วก็ดูภาพประกอบอ่ะเด็กๆ ดูแล้วก็ทำตามเหมือนที่คุณครูทำนะคะ คำศัพท์คำแรกคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดหมายถึงอุปกรณ์ ตัวไหนเด็กๆลากมาเลยค่ะ ต่อไปคำศัพท์ต่อไปเมาส์ ภาพเมาส์อยู่ไหนให้เด็กๆ ลากมาวางเลยนะคะ คำศัพท์ต่อไปคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรคะ อุปกรณ์ที่ครบเซตของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ต่อไปเคส เคสคอมพิวเตอร์เป็นแบบไหน อ่า คือตัวควบคุมตัวนี้เอาไว้ครอบสำหรับครอบ ซี พี ยู นะคะ ต่อไป speaker speaker หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ส่งเสียงค่ะ อย่างเช่นลำโพง ส่วนคำศัพท์คำสุดท้าย monitor หมายถึงหน้าจอนะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆส่งคะแนนได้เลย แต่ว่าด้านบนอย่าลืมพิมพ์ชื่อนะคะ จะได้รู้ว่าชิ้นงานนี้เป็นงานของใคร กดส่งเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดดูคะแนนนะคะ แคปหน้าจอส่ง ส่วนใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว ใต้คลิปจะมีลิงก์ให้ทำใบงานชุดนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ